ก็มีมีบ้างนะครับ ตั้งแต่ช่วงสมัยผมเรียนอยู่มัธยมนะครับ ช่วงนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์
จังหวัดนนทบุรี
ครับนนทบุรี
ติดกับวัดท้ายเมืองแน่เลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่โรงเรียนผมติดอยู่วัดท้ายเมือง แต่คราวนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความผิดของผมเองนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยแม่ผมเนี่ยได้มาเช่าตึกสามชั้น
ตึกสามชั้น
อ่าแล้วก็ขายข้าวสารขององค์กระทรวงพาณิชย์
ครับ
เรียกว่าข้าวของกระทรวงพาณิชย์
อืม
แล้วก็ขายพวกคือเชลหวยครับ
ครับ
มีบุหรี่บุหรี่ลงน้ำลงเหล้าเบียร์นะครับแล้วชั่วโมงนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปนอนเฝ้าตึก แล้วก็ไปปัสสาวะไว้ชั้นสาม
ไปเยี่ยวเหรอครับ
ไปเยี่ยวแต่ไม่ราดน้ำนะครับ พอไปเยี่ยวแต่ไม่ราดน้ำเนี่ย ก็ทิ้งช่วงมาสักวันสองวันหรือไงเนี่ย
ครับ
ก็คืนนั้นได้ยินเสียงคนเดินลงมาจากบันได
หลังจากที่ปัสสาวะแล้วนะครับ
สองสามวัน แต่ไม่ได้ไม่ได้ราดน้ำนะก็ได้ยินเสียงคนเดินมา จากบันได
ได้ยินเสียงคนเดินจากบันได
ใช่
ในวันนั้นตอนนั้นเป็นเวลาสักคืนก็วัน
ประมาณ สามสี่ทุ่มครับ
สามสี่ทุ่ม
ครับ
มีไฟไหมไฟเปิดอยู่ไหม
มีไฟแบบแรงเทียนอย่างเงี้ย แรงเทียน
อ๋อเป็นเทียนแดงๆ
อ่าครับ
อ่าครับ
ครับก็มีเอ๊ะได้ยินเสียง เดินลงมาจากชั้นสามมีคนเสียงคนเดินนะครับ
ครับ
ผมก็เอ๊ะอะไรวะหลายรอบสองสามรอบอะจนต้องไปเรียกป้าไปนอนในห้องป้า
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้นะในอีกวันหนึ่งประมาณสองสามวันเองมาอามเหมือนมีคนมาทับตัวผม มานั่งทับตัวเหมือน
ในตอนนั้นคือเราเรากิริยาอยู่ยังไงครับ
คือขยับอะไรไม่ได้เลย นั่ง
คือนอนอยู่ใช่ไหม
นอนอยู่นอนหงายขยับขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ แต่ได้ยินเสียงพระพูด ว่า เอออาตมาขอบิณฑบาตนะโยม ในคือมันครึ่งหลับครึ่งตื่น
ครับ
อืม แล้วก็พอได้ยินเสียงพระสงฆ์พูดอย่างนั้น ก็รู้สึกขยับตัวได้ ในช่วงตอนนั้นผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ลักษณะของ อาจารย์อาจารย์เชื่อว่าเป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะแบบนี้คือน่าจะเป็นลักษณะของการผีอำที่โบราณว่านะ
คือ ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้ก็เป็นความผิดของผมที่ว่าผมไปปัสสาวะบนชั้นสามแล้วไม่ราดน้ำ
มีเรื่องราวเก่าๆแก่ไหมที่ว่าตรงตรงจุดนั้นนะมีมี
ตึกตึกตึกนั้นก็เป็นตึกเก่าแก่ตั้งแต่สมัย
คน
ผมมาอยู่ใหม่ๆ ยังไม่ได้สร้างเลยนะ ตึกพาณิชย์
อาจอาจจะมีผีที่ตายมานานแล้วอยู่
เยอะแม่ผมก็เจอนะตอนนั้นผมยังอยู่ป .5 ก่อนที่จะมาป
ครับ
.5 ป .6
อืม
ย้ายมาบ้าน ช่วงย้ายมาใหม่ๆมั้งเดี๋ยวป .3 ป .4 ประมาณนั้น ก็เย็นวันนั้นยังไม่กลับมาจากบ้านกัน
ครับ
พ่อผมก็ยังไม่กลับมามีแม่เฝ้าบ้านอยู่คนเดียว ประมาณสักห้าหกโมงเย็นเนี่ย ก็แม่ก็ตกใจ เดินรอบบ้านกลางวันแสกๆเย็นๆเงี้ย
เหมือนเหมือนแล้วกันดูมีคนเดินรอบบ้าน
มีคนเดินรอบบ้านเลยประมาณห้าหกโมงเย็น
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นผมน้องพ่อยังไม่กลับมากัน
ครับ
แม่ก็กลัวตกใจต้องวิ่งออกมานอกบ้าน
โอ้โห
ข้างล่างเมื่อก่อนเป็นใต้ถุนโล่งยังไม่ต่อเติมห้องเลย
ครับ
นั่นก็คือเหตุการณ์ที่แม่ผมเจอ
ที่ที่ที่ตึกร้างครับ
อ่าที่ซอยทานสำนิด
ครับตอนนี้ตอนนี้ตึกนี้ยังอยู่ไหม
นนทบุรี ตึก นี่นี่คือเหตุการณ์ที่บ้านมีสองเหตุการณ์ในเหตุการณ์ที่บ้านที่ตอนเย็น
ครับครับ อ๋อที่บ้านด้วย
ฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่ตึกอาคารพาณิชย์นี่อีกเรื่องหนึ่งมีสองเรื่องทั้งหมด
แต่ของผมนี่มีมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะเล่าให้ฟัง
ครับ
คนข้างบ้านครับ เขาเป็นผู้หญิง
ครับ
เขาเห็นผีครับ
ครับ
เขาเห็นผี
อืม
แล้วคืนนั้นอ่ะ มีหมาหอนมีเสียงนกส่งนกแสกร้องเลย แล้วก็อากาศที่เย็นมากเลยครับ เขาบอกว่าเขาเห็นผี
อืม
ผมก็ถามว่าเห็นยังไง เขาเห็นผีไม่มีหัวครับ
อืม
ผมก็เลยมาคิดอยู่ในใจว่า คงจะเป็นผีหัวขาด อาจจะเป็นผีใจโหงสมัยโบราณโบราณมาแล้วแต่เขาบอกว่าไม่ใช่
อืม อืม อืม
ผีไม่มีหัวที่เขาว่า นั่นก็คือผัวของเขาอะ
อืม
ไม่มีครับ
อ๋อ
ครับผมอ่ะสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ครับ
Okay. Yeah.